ต่อไปท่านสุไลมาน บือแนปีแนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสุไลมาน บือแนปีแนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาอำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหาครับก่อนอื่นผมในฐานะ พี่น้องชาวจังหวัดยะลา ในนามพี่น้องจังหวัดยะลาเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทางพณท่านนายกเศรษฐาทวีสินและคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสลงพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อที่จะไปส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยวก็ดี ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ดีและวัฒนธรรม พื้นที่นะครับเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่เพื่อให้มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะจะทำอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวก็ดีรองรับผู้เดินทางก็ดีและการเจริญเติบโตของเมืองยะลาก็ดีนะครับ ฉะนั้นแล้วโครงสร้างพื้นฐานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านประธานครับวันนี้ผมเองก็ได้รับเรื่องข้อเสนอจากผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเอกชนนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ ที่อยากที่จะให้ท่านประธานมีหนังสือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและกรมทางหลวงนะครับเพื่อให้เร่งรัด นะครับเนื่องจากว่าถนนบายพาสถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้เนี่ยได้มีการศึกษา ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้วก็อยากให้เร่งรัดนะครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองยะลา ด้านตะวันตกนะครับซึ่งมีการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการลดการจราจรที่ติดขัดของเมืองยะลาท่านประธานครับในปีหกแปด ข้างหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะมีอย่างน้อยที่สุดก็ห้างสรรพสินค้าอย่างน้อยที่สุดห้างใหญ่ๆสองห้างนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเราคาดการณ์ว่าจะมี traffic และก็ปริมาณการจราจรที่ติดขัดในเมืองยะลาฉะนั้นแล้วการสร้าง เลี่ยงเมืองถนนเลี่ยงเมืองนี่ก็จะช่วยลดปัญหาและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการเพิ่มนะครับประสิทธิภาพในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วในการขนส่งสินค้าเพราะถนนบายพาสเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นที่จะเชื่อมกับถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ซึ่งจะเชื่อมมาจากทางเบตงนะครับและก็ไปทางปัตตานีฉะนั้นแล้ว ทางเลี่ยงเมืองนี้ถือว่าเป็น ถนนโครงสร้างพื้นฐานจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อีกด้วยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ